นี่ป้าชงนมมาให้ค่ะคุณฮันนี่
แต่ว่าวันนี้ลูกฉันกินนมไปแล้วนะคะ
แต่ป้าว่าเด็กยังดูหิวอยู่เลยนะคะ
ก็ได้ค่ะ ป้าคะฉันว่านมมันร้อนเกินไปอะค่ะ นมมันมีกลิ่นแปลกๆด้วยนะคะเนี่ย นี่ป้าแอบใส่อะไรลงไปหรือเปล่าคะ
ฉันก็ชงนมให้ลูกคุณฮันนี่กินตามปกตินั่นแหละค่ะ
งั้นเอาเป็นว่ารอให้หมอนันมาก่อนดีกว่านะคะ นั่นไงคะฉันว่าน่าจะมากันแล้วป้าไปเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอนันท์เชิญครับ
ครับ
ดีจังเลยนะคะที่หมอมา ลูกฉันอาการไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับ ผมว่าลูกของคุณเนี่ย น่าจะติดเชื้อสารพิษบางอย่างนะครับ คุณเอาอะไรให้เด็กกินครับ
ฉันก็ชงนมให้ลูกกินปกตินะคะ
จริงเหรอครับ นี่ขอดูนมหน่อยครับ
นี่ค่ะ
นมนี่ไม่ปกตินะครับ นมเนี่ยมีสารตะกั่วปะปนอยู่นะครับ
ว่ายังไงนะ
คุณให้เด็กกินสารตะกั่วนะครับ
แต่นี่ก็เป็นนมที่คุณหมอแนะนำมานะคะ
ผมว่าน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ถ้างั้นเนี่ย ผมว่าขอคุยกับพวกคุณเป็นการส่วนตัวนะครับ
ได้ค่ะป้าคะฝากเลี้ยงลูกให้แป๊บนึงนะคะ
คุณหมอเชิญนั่งครับ
อ๋อได้ครับ อย่างนี้ครับ ผมมีทางเลือกให้พวกคุณอยู่2ทาง ทางเลือกแรกก็คือ พาเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาล ตรวจเช็คร่างกายให้ละเอียด เราจะได้ทำการรักษาได้อย่างปลอดภัย อาจใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดี แต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ
ด้วยยานี้แหละ จะทำให้แผนฉันลุล่วงไปด้วยดี ไปนอนกันนะลูก นอนนะลูก นอนนะ
ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางเรากำลังพัฒนาสูตรยาจากทางตะวันตก หากคุณอยากจะลองการรักษา ภายใน1 อาทิตย์ ลูกของคุณก็น่าจะหายเป็นปกตินะครับ แต่อย่างไรก็ตาม การรักษาเนี่ย ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ
สูงที่ว่าเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับหมอ
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แต่เคสเนี้ย น่าจะอยู่ประมาณ100,000 บาทครับ
ตกลงค่ะ
ครับ
ตกลงค่ะ
ถ้ามันเป็นวิธีที่รักษาลูกผมได้ แพงแค่ไหนผมก็ยอมจ่ายครับคุณหมอ ดำเนินการได้เลยครับ
ได้ครับ ผมมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ใครเป็นคนให้อาหารเด็กครับ
ป้าดาคนเมื่อกี้อะค่ะ ป้าเขาเป็นคนดูแลลูกของพวกเราตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
ใช่ครับคุณป้าดูแลมาตลอด
โอเคครับ งั้นผมขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
เออ คุณป้าแม่บ้านคนนั้นทำงานกับพวกคุณมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตลอดชีวิตผมเลยครับ ดูแลผมตั้งแต่สมัยเป็นเด็กด้วย
อืม เรื่องลูกของคุณเนี่ย มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ผมแค่อยากจะแน่ใจว่า พวกคุณคอยจับตาป้าแม่บ้านคนนั้นบ้างหรือเปล่าครับ เธอเป็นคนให้อาหารลูกพวกคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับเธอดูแลเรื่องอาหารตลอด
ยาที่ฉีดไปก็ออกฤทธิ์เร็วดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้หมอบ้า แกไม่มีทางมาหยุดฉันได้หรอก
ผมอยากจะบอกอะไรพวกคุณสักอย่างนะครับ ในหลายๆเคสเนี่ย คนที่ดูแลเด็ก มีโอกาสมากเลยครับ ที่จะเป็นคนที่ทารุณเด็ก
ครับคุณหมอ
แต่ไม่ว่ายังไง ยาของผมสูตรนี้ จะทำให้ลูกของคุณ มีอาการหายเป็นปกติในวันพรุ่งนี้ คุณไปพาเด็กมาให้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ป้าดาคะ อุ้มลูกฉันลงมาให้หน่อยค่ะ
นอนนี่นะ
ลูกฉันล่ะคะ
ลูกคุณหลับอยู่นะคะ
ก็พาลงมาสิคะ หมอกำลังจะให้ยาแล้วค่ะ
หมอว่านะครับ คุณป้าแม่บ้านคนนี้แหละครับที่ใส่ยาพิษให้ลูกพวกคุณกิน บอกมา คุณแอบใส่อะไรลงไปในนม
ฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะคะ
ตอบมานะครับ สารตะกั่ว หรือว่าคลอรีนตอบมา
ฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ใส่
ป้าคะ นี่เป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ไม่นะคะ พวกคุณจะไปเชื่ออะไรกับคนแบบนี้ได้ยังไง
ฟังนะครับ ผมทำงานด้านนี้มาหลายปี มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นอย่างดี อีกอย่าง ผมก็รู้ว่าคนพูดโกหก ใช้คำพูดยังไง ใช้สีหน้ายังไง ตอบมา คุณใส่อะไรลงไปให้เด็กกิน
ฉันว่าคนที่โกหกอ่ะคือคุณต่างหาก
ป้าดา พอได้แล้วครับ อย่าทำให้พวกผมเสียเวลาไปมากกว่านี้เลย ไปเอาลูกผมมาครับ ไปสิป้าดา ผมต้องขอโทษคุณหมอด้วยนะครับ
ครับ
ดำเนินการต่อได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมอยากจะให้คุณช่วยอะไรสักอย่างนะครับ
ครับ
ช่วยโทรเรียกตำรวจให้ทีนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เรียบร้อยครับคุณหมอตำรวจกำลังมาที่นี่ครับ
ดีครับ
ป้า ป้าจะไปไหนอะ
ป้าไม่ยอมให้พวกคุณทำอะไรเด็กคนนี้หรอก
แล้วป้าจะทำอะไรป้า ไม่นะป้า
ไปตาม
ป้า เอา
เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ลูกผมครับเอามานี่ เธอพยายามมาลูกผมไปอะครับ
คุณตำรวจจับป้าไปเลยนะครับป้าใส่ยาพิษให้เด็กกินครับ
ไม่จริงค่ะคุณตำรวจ
จับไปเลยครับ ไป
จับไปเลยครับ
โอ้
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณ พาลูกของคุณไปให้ยากันต่อดีกว่าครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวหมอจะให้ยาแล้วนะ
อ๋อครับ
ไม่นะ ฉันไม่ให้แกทำอะไรเด็กทั้งนั้น
อ้าวป้ากลับมาได้ไงเนี่ย
ฉันแอบได้ยินมา แกคุยกับคนคนหนึ่งแกจะเอาสมุนไพรอะไรบางอย่างใส่ในน้ำเกลือเพื่อให้เด็กคนนี้ป่วยไม่หายสักที
โอ้ยใครก็อย่าไปเชื่อป้าดูก็รู้ป้าพูดโกหก
นี่ไง ดูข่าวสักหน่อยดีกว่าเรา นี่มันหมอนัน ที่คุณฟิล์มกับคุณฮันนี่ตามมารักษาลูกนี่ นายสุนันท์หมอเถื่อนปลอมแปลงข้อมูล และแอบ อ้างเป็นบุคลากรทางการแพทย์โอ้ ถ้าเราบอกคุณฟิล์มกับคุณฮันนี่เขาจะเชื่อเราไหมเนี่ย สู้เราไม่บอกดีกว่าเอาไว้คอยสังเกตการดูก่อน
ป้านั่นแหละ ที่เป็นคนให้เด็กกินสารพิษ พวกคุณต้องเชื่อผมนะ
ฉันต้องให้เด็กกินยาเพื่อป้องกันยาของคุณไงล่ะ ยาฉันน่ะเด็กกินแล้วเป็นยาที่เชื่อถือได้
ไอ้หมอ นี่หลอกให้ลูกฉันป่วยเหรอ
แก้ปัญหากันเอาเองแล้วกันนะฉันไปก่อนละ
หมอ
คุณตามไปก่อน
หยุด ฉันตามหาตัวแกอยู่เลยเนี่ย ไปเข้าคุก
เดี๋ยวครับคุณตำรวจผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอย่าขัดขืน
เดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับคุณตำรวจ
ป้าต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่ไม่ได้บอกให้ทราบตั้งแต่แรก
พวกเราต่างหากนะคะที่ต้องขอโทษป้า
ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่เชื่อใจป้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือพวกเรามาตลอด
ขอบคุณจริงๆครับ ที่ดูแลครอบครัวเรามาตลอด
ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ฉันต้องการยา โอ๊ย ช่วยด้วย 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 โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยหยิบยาในกระปุกให้ฉันที โอ๊ยฉันเป็นโรคหัวใจ โอ๊ยฉันแน่นหน้าอกไปหมดแล้ว ฉันหายใจไม่ออก ช่วยฉันด้วยโอ๊ย
ทองเนี่ยฉันขอก็แล้วกันนะป้า ไหนๆก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย ถือซะว่าทำบุญก็แล้วกัน
พ่อหนุ่มช่วยฉันด้วย
เฮ้ยไป
ช่วยหยิบยาให้หน่อย ยาฉันอยู่ไหน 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 โอ๊ย ยาฉันอยู่ไหน ยา ใครอะใคร
ไปเถอะนะ นางแก่
แม่หนู ช่วยหยิบกระปุกยาให้ฉันหน่อย
นี่ กล้าดียังไงมาใช้ฉัน นางบอด สกปรก สกปรก
คนสมัยเนี้ย หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็ดี แต่จิตใจต่ำช้า นอกจากไม่ช่วยเหลือคนแก่แล้ว แถมยังเอาเงินคนแก่ไปด้วย ยังเหลือของลองใจอีกหนึ่งอย่าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยหยิบยาให้ฉันด้วยยา
ป้าคะป้านอนตรงนี้ไม่ได้นะคะมันสกปรกอะป้า
ช่วยหยิบยาให้ด้วย ช่วยหยิบยาให้ด้วยยา
ป้าจ๊ะฉันเจอยาแล้วจ้ะเดี๋ยวนะจ๊ะฉันมีน้ำจ้ะป้ารอแป๊บนะจ๊ะ ค่อยๆนะจ๊ะป้า นี่น้ำจ้ะ นี่ยาจ้ะป้า ค่อยๆนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะหนู เดี๋ยวป้ามีรางวัลจะให้จ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า แต่หนูว่า ป้าไม่ควรพกของมีค่าติดตัวแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมีคนขโมยไปอาจจะยุ่ง ลุกขึ้นก่อนนะคะ รอแป๊บนะคะป้า นี่ค่ะขนมหนูให้ป้ากินนะคะอร่อยนะนี่หนูทำเองเลย ป้างั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะพอดีหนูรีบไปขายของอะค่ะ
หนูไปขายของที่ไหนล่ะจ๊ะ
หนูขายอยู่ที่ตลาดสดแถวนี้แล้วจ้ะป้างั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ ขายตลาดสดงั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นนางบิวใช่ไหม ตาย นึกว่าใครที่แท้เนี่ยก็เพื่อนเก่าเรานั่นเอง
ว่าแต่ ทำไมนางบิวมันตกต่ำได้ถึงขนาดนี้วะ
นี่แหละนะ คนเขาถึงบอกสวยนักมักจะโง่
พี่บิวพี่บิว พี่บิวพี่บิว ฉันมีเรื่องจะรบกวนพี่หน่อยนะจ๊ะฉันขอวางใบปลิวเนี่ยที่นี่ได้ไหมจ๊ะ เผื่อมีใครสนใจงานเนี้ยเงินดีมากเลยนะพี่ พี่จะเอาไปไหนอะ
ทำไม
พี่บิวฉันไปก่อนนะ
รับสมัครคนดูแลผู้สูงอายุกินฟรีอยู่ฟรีเงินเดือน100,000
บ้าโม้หรือเปล่าเอามาดูดิ
งานที่ทำอยู่มันก็แค่20,000เองนี่หว่า ใครไม่ทำก็บ้าแล้ว เอ้าเฮ้ยกี้เฮ้ยใบปลิวฉันเอาไว้
ป้าคะหนูมาสมัครเป็นคนดูแลผู้สูงอายุจ้ะ
ใช่จ้ะ ป้าจะจ้างคนมาดูแลตัวป้าเองนี่แหละจ้ะ
แหมคุณป้าคงจะรวยมากใช่ไหมคะถึงให้เงินเดือนตั้ง100,000อะค่ะ
<laughs> ใช่ แล้วก็ไม่มีทายาทด้วยนะ จะบอกให้ <laughs> แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันขอถามก่อนว่าทุกคนทำอาชีพอะไรกันบ้าง
ฉันเป็นแม่ค้าขายขนมจ้ะทำขายเองตัวคนเดียวเพราะว่าแม่เพิ่งเสียไปจ้ะ
ผมเป็นพนักงานออฟฟิศครับคุณป้า
แล้วเธอล่ะจ๊ะ
ส่วนหนูเป็นพนักงานขายค่ะเงินเดือน30,000บ้านมีฐานะเป็นคนดีมีหัวนอนปลายเท้า มากกว่านางแม่ค้าขายขนมคนนี้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ อาชีพอะไรไม่สำคัญหรอก แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันขอทดสอบก่อนนะ พร้อมไหมจ๊ะ แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันต้องขอแรงพวกเธอสามคนช่วยยกกล่องเนี้ยไปบ้านท้ายซอย เพราะบ้านนั้นน่ะมันไม่มีทางรถวิ่ง เลยต้องขอแรงพวกเธอทั้งสามคนหน่อยนะจ๊ะ
โอ๊ยคุณป้าคะหนูไม่ใช่กรรมกรนะคะ
เอานะ นอกจากจะได้งานแล้วอ่ะ ไม่แน่นะ เธออาจจะได้ทองเป็นรางวัลก็ได้ แต่ห้ามเปิดกล่องเด็ดขาดเลยนะ เพราะในกล่องเนี้ย มันมีสมบัติของฉันอยู่ ฉันกลัวว่ามันจะหล่นระหว่างทางนะ
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้วะ
ไอ้โง่ก็ไอ้แก่นั่นมันบอกอยู่ว่าในเนี้ยมีสมบัติ
เออวะจริงด้วย
พวกเธอเดินไปทีละคนนะ ฉันไม่อยากให้พวกเธอคบคิดขโมยของของฉัน
เออ งั้นหนูไปคนแรกค่ะ โอ๊ย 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 ไอ้ป้านี่ต้องเป็นโรคประสาทแน่ๆมีแต่ก้อนหินกับดินทั้งนั้นเลย โธ่เว้ย ทอง อีแก่นี่มันร้ายนักนะ เจ้าเล่ห์ดีนัก แต่ฉันเนี่ยฉลาดกว่า
เฮ้ย มีแต่ก้อนหินกับดิน แม่งเอ้ย แบกหินกับดินมาตั้งไกล แต่ก็ได้ทอง แค่นี้ก็คุ้มแล้วว่ะ
อุ้ย ตกใจหมดเลยค่ะป้า ทำไมป้าเดินเร็วจังเลยคะ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะบ้านสองหลังเนี่ยมันเชื่อมติดกัน แต่ฉันน่ะ ให้เธอเดินอ้อมเองนั่นแหละ เพื่อทดสอบ ความซื่อสัตย์และความอดทนของพวกเธอไง ทุกกล่องเนี่ย มันจะมีทองซ่อนอยู่เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ <laughs> มีเธอคนเดียวที่ซื่อสัตย์ ไม่หยิบทองของฉันไป ส่วนเธอสองคน ไม่ซื่อสัตย์ คิดเหรอว่าฉันจะเอาทองจริงใส่ไว้ในกล่อง
อะไรนะ ทองปลอมเหรอ แม่งเอ้ยทองปลอมอย่างนั้นเหรอ
นี่อีบ้า แกหลอกให้ฉันแบกหินเหรอ
ก็บอกแล้วไง ว่ามันเป็นการทดสอบ และคนที่ผ่านการทดสอบก็มีแค่คนเดียว คือเธอคนนี้ คนแบบนี้แหละ ที่เหมาะจะมาดูแลฉัน และได้รับเงินเดือน 100,000 บาท และไม่ได้แค่ได้งานนะ เขาจะเป็นทายาทครอบครองมรดก 1,000 ล้านด้วย
พันล้าน อีแกแกหลอกฉันเหรอแกตาย
ก็ลองดูสิ บ้านเศรษฐีอย่างฉันน่ะมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ เผื่อเธอจะไม่รู้อะ พวกเธอสองคนน่ะ เลวยังไงก็ยังเลวอยู่อย่างนั้น <laughs> คิดดูดีๆสิ ว่าพวกเธอสองคนเคยเจอฉันที่ไหนมาก่อน จำคนแก่ตาบอดที่ขายลอตเตอรี่ไม่ได้หรือไง ฉันเป็นโรคหัวใจโอ๊ยฉันแน่นหน้าอกไปหมดแล้ว ฉันหายใจไม่ออกช่วยฉันด้วย
ทองเนี่ยฉันขอก็แล้วกันนะป้าไหนๆก็ใกล้ตายแล้วเนี่ยถือซะว่าทำบุญก็แล้วกัน
สกปรก
เอาเงินกับสร้อยทองฉันคืนมาด้วยถ้าไม่อยากติดคุกอ่ะ
เอาไปเลย
ของฉันเหลือเท่านี้อ่ะที่เหลือฉันใช้ไปหมดแล้วอ่ะ
ใช้ไปหมดเธอก็ต้องเอาเงินมาคืนฉัน เธอมีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ เธอก็ผ่อนฉันมาสิ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะไปประจานที่บริษัทของเธอ พวกเธอจะไปโทษใครไม่ได้ นอกจากโทษความโลภของตัวเองและความไม่ซื่อสัตย์ของตัวเองอ๋อและอย่าลืมนะเก็บทองปลอมเนี่ยเอาไปเป็นที่ระลึกด้วยฉันให้
แม่งเลยเจ็บใจจริงโดนคนแก่หลอกเนี่ย